สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้ากับสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะของงวดวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ เมื่อวานเป็นจั่งใดพี่น้องดีใจกับสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะเนาะแตกสามน้อยเลยเด้อพี่น้องอ่าชุดรวมของเฮาเนาะค่ะเนาะก็ดีใจกับสมาชิกทุกท่านก็อย่าลืมอ่านำเงินไปต่อโชคต่อลาภเด้อพี่น้องเด้อต่อโชคต่อลาภแล้วก็นึกถึงคนวางเลขให้นำในเด้อพี่น้องอ่ากะก็คือสิบ่ยากหลายเนาะพี่น้องเนาะแค่อ่านึกถึงกันเนาะค่ะเฮาก็สิได้มีบุญอ่าที่สมพงษ์ต่อกันเนาะค่ะ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้แต่ว่าก็ลงคลิปแบบอ่าสายด่วนให้เนาะพี่น้องเนาะคันมื้อใดบ่ได้ลงคลิปก็สิลงสายด่วนแบบนี้ให้เด้อพี่น้องเด้อคันเฮาบ่ว่างอะเนาะมื้อนี้ก็มาลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นหวยลาวอย่าลืมไปเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะคลิปหวยลาวของเฮาเนาะค่ะแนวทางหวยลาวลงให้แล้วเด้อก็ไปเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะค่ะมื้อนี้อ่ามาลงฮานอยเนาะค่ะอยากมาลงทุกมื้อล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะเฮาคนบ่ค่อยว่างเนาะค่ะมาเบิ่งฮานอยพิเศษก่อนเลยเนาะพี่น้องพิเศษอ่าเดี๋ยวสายด่วนเดี๋ยวอาจสิลงให้ช่วงบ่ายอีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสายด่วนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮามาลงแนวทางอันแต่ละน้อยไปก่อนเนาะค่ะผู้ใดมักสายด่วนก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องเนาะกดหัวใจให้หลายๆเนาะค่ะมื้อนี้ฮานอยพิเศษเด่นศูนย์หนึ่งสี่นะคะศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเด้อพี่น้องน้อยพิเศษมื้อนี้เบิ่นเด้อพี่น้องระวังเบิ่นเนาะค่ะเบิ่นจั่งใดก็เบิ่นเด้อพี่น้องเด่นวิ่งลูดเนาะค่ะเด่นวิ่งลูดลูดสี่กับศูนย์เด้อพี่น้องใช่ไหมสี่กับศูนย์ไม่เอาดีกว่าเอาหนึ่งดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อมันบ่งามมันน่ะ ตัวเด่นของเฮาก็สิเป็นอ่า มันอาจมาอีกก็ได้เด้อพี่น้อง สี่สี่นะคะ แล้วก็ สี่ห้า สี่หก แล้วก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง หนึ่งห้า หนึ่งหก อ่า วิ่นให้หมดเลยเด้อพี่น้องก็สิเป็นอ่า ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หกเนาะค่ะ อืม ศูนย์ห้า ศูนย์หก เบิ้ลก็สิเป็นอ่า เบิ้ลกันเนาะค่ะ อันนี้คือตัวเน้นเนาะพี่น้อง อันนี้คือตัวกันก็สิเป็นอ่า ห้าห้ากับหกหกเนาะค่ะ อ่า ศูนย์ศูนย์สิมาบ่พี่น้อง กันไว้เนาะค่ะ อืม ประมาณนี้ ซ้ายลูด ลูดซีเนาะพี่น้อง อ่า ซ้ายลูด ลูดซีเนาะค่ะ ซ้ายเน้น <laughs> ซ้ายเน้น ซ้ายจอเฮาก็สิเป็นอ่า สี่หนึ่งแบงสั่นล่ะ สี่หนึ่งหาหนึ่งเนาะพี่น้อง สี่หนึ่งหนึ่งหา แล้วก็สี่สี่เนาะพี่น้อง เออ สี่หกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะค่ะ ต่อมาเป็นนอยปกติเนาะค่ะ นอยปกติเด่น สายด่วนรอกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อ่า ตัวเจาะเนาะค่ะ ร่วมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สามน้อย ชุด ชุดงบหน่อยอะเนาะ รอก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอาจ อาจสิมาลงให้ สายๆบ่ายๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ฮานอยปกติเด่น มีห้า มีห้า ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ สี่ อ่า เด่นวิ่งลูด อันมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเป็นหยังคือลงคลิปยาวแท้เกือบชั่วโมง อันนั้นเฮาไลฟ์สดเนาะพี่น้องไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะมันก็เลยโดนเนาะค่ะเนาะมื้อนั้นไลฟ์สดอ่า อ่าอิหยังนะ อ่าคำนวณหวยไทยกับอันหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยโดนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ พอดีเฮาไลฟ์สดนะคันเฮาเฮ็ดคลิปก็บ่สามารถจะได้โดนปานนั้นเนาะพี่น้องโหลดหมดมื้อก็บ่แล้วเนาะค่ะ มันโหลดได้แค่บ่อ่า ถึง ยี่สิบนาทีเลยเนาะพี่น้องเนาะยี่สิบ สามสิบนาทีนี่ล่ะคันโหลดอีหลีเนาะค่ะเนาะเต็มที่เนาะค่ะแต่ของคนอื่นก็บ่รู้คือกันว่าโหลดส่ำใดเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้เฮาไลฟ์สดนี่มันก็เลยเวลามันก็เลยได้โดนนั่นนะ มันก็ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมันสิดีกว่าเฮามาลงคลิปนะเฮามาลงคลิปไหนกว่าเฮาสิมาตัดต่อไหนกว่าเฮาสิมาอ่านอัปโหลดเนาะมันสิโดนมันสิช้าเนาะพี่น้องเฮาก็เลยใช้วิธีการที่ว่าอ่า ไลฟ์สดไปเลยเนาะค่ะเนาะไลฟ์สดมันก็ แล้วเลยเนาะค่ะเฮาบ่ต้องมาตัดต่อบ่ต้องมาอั่นอัปโหลดทีหลังเนาะค่ะมันก็โหลดของเฮาไปเลยเนาะค่ะเนาะมันก็แล้วไวจั่งซี้อะพี่น้องมันก็เลยโดนเนาะค่ะคันเฮ็ดคลิปอีหลีอะมันบ่ถึงปานนั้นเด้อพี่น้อง อันนี้เต็มที่สิบสามนาทีนี่ก็โหลดจนว่า บ่แล้วจักเที่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเน็ตหรือว่าอิหยังอิหยังก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะเออ เข้าใจตรงกันเนาะค่ะ ก็สิพยายามมาไลฟ์สดอยู่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ นอนไวเนาะค่ะปกตินอนเที่ยงคืนก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์เนาะค่ะ อันนี้ก็ พาลูกนอนไวก็เลยอยากไลฟ์สดแหน่จักหน่อยหั้นนะ <laughs> มื้อนี้เด่นวิ่งรูดห้า ห้ากับสี่เนาะค่ะ อืม ก็สิมีอ่า ห้าห้าห้าหก ห้าหก เลขคือคือตัวเดียวกัน ห้าหกห้าเจ็ดเนาะค่ะ ห้าแปดอ่า ห้าสี่อ่า ต่อมาสี่ก็สิเป็นสี่หกนะคะ สี่หกสี่เจ็ดอันนี้เอาตามความเด่นของมันเลยเด้อพี่น้อง สี่แปดเนาะพี่น้องอ่า ต่อไปก็จะเป็นอ่าตัวกันก็จะเป็นหกเจ็ดนะคะ กัน กันหกเจ็ด หกเจ็ดหกแปดอ่าแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ อืม ประมาณนี้ ห้าสองห้าสามห้าหก แปดห้า เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหกห้าเก้าห้าหก สามห้า ห้าแปดกัน ห้าสามเด้อพี่น้องแปดกับสามตัวเดียวกันเนาะค่ะ อ่าประมาณนี้ สี่หก กัน สี่เก้าอ่า หกกับเก้านี่ตัวอันตรายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเป็นคือหวยไทยเนาะค่ะเนาะซื้อหกเจ็ดออก เก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเสียเส้นน้ำมันหลาย ต่อมาเด่นวิ่งลูดผู้ใดสิลูดเนาะพี่น้องเนาะเด่นวิ่งลูด เด่นวิ่งลูดวันนี้ลูด ลูดซีอีกเด้อพี่น้องอ่า ลูดซีนะคะ สี่สองก็งามเด้อพี่น้องกันไว้เนาะค่ะ อันนี้แถวกันเนาะค่ะ อ่า ตัวเน้นตัวเจาะของเฮาก็สิแม่นตัวนี้แหละเด้อพี่น้อง อ่าห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดแล้วก็สี่แปดนะ หรือเปล่า ห้าแปด สาม สี่ห้าห้าสี่เนี่ยพี่น้อง เนาะค่ะ สี่เก้าห้าแปดสี่เก้านี่ แล้วก็ สี่หกสี่ห้าห้าหกห้าหกอยู่ไหนห้าหกนี่ ให้รูดสี่คือมันเน้นแตหาเนาะรูดหาก็ได้เด้อพี่น้อง สี่แปดสี่ห้าสี่แปดนำ สี่แปดแล้วก็หาสี่เนาะค่ะ โอเค ตรงบ่ อ่า เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่ตรงเนาะค่ะ ต่อมาน้อย วี ไอ พี เนาะพี่น้องนี่เห็นบ่เวลามันก็เกินไปหลายแล้วเนาะค่ะ น้อย วี ไอ พี บ่แม่นว่าอยากได้อันคลิปยาวเด้พี่น้องคลิปยาวมันอัปโหลดยากนะ คลิปยาวมันอัปโหลดยากเด้อสำหรับอ่า จุ่มคนมักหวยเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเบิ้ลอีกเด้อพี่น้องระวังเบิ้ลเด้อนี่น้อย วี ไอ พี ระวังเบิ้ล อ่าสูตรเบิ้ลขึ้นเนาะค่ะ เด่นตัวเด่นของเฮามื้อนี้มี เมื่อวานสามสองออกสองรอบเนาะพี่น้องสามสี่หก สามสี่หกห้า หามีทุกน้อยเด้อพี่น้องเห็นบ่สังเกตมึง สามสี่หกห้า แล้วก็ สอง
ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านสายตาท่านที่ มีความประสงค์ที่จะตัดแว่นสายตา
เด่นวิ่งลูด สี่กับ หกเนาะค่ะ สี่มีถูก <laughs> เด่นสี่หมดเลยพี่น้อง โอ้ย อันนี้ รูดหก ดูเรื่องนะคะ สี่สาม สี่ห้า สี่สอง สี่หกไหม สี่หก หกก็จะเป็นหกสาม หกห้า ตัวเด่นเดียวกันเลยพี่น้อง หกสอง สี่หก เป็นอ่า กันสี่เก้าเนาะค่ะ เบิ้ล เบิ้ลก็จะเป็นอ่า หกหก สี่สี่ อ่า หกหก สี่สี่ หกหก กันเก้าเก้าด้วยพี่น้อง สี่สอง สี่สาม วิ่นเอาทุกตัวก็ได้เด้อพี่น้อง หกห้า หกสอง สามสอง มันออกไปแล้ว สามสอง สามสี่ไปแล้ว สามห้า สามห้า นะพี่น้อง ตัวกันเนาะค่ะเนาะ ใส่หน่อยๆก็ได้เนาะค่ะ ตัวกัน สามห้า ห้าสอง อ่า โอ้ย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 เกือบล้ม มือไปโดน โอเคเนาะค่ะเนาะ อ่า ตัวเด่น ตัวเด่น ตัวเจาะ นี่ สี่สอง สี่สองกับหกห้า สองหางพ่อเนาะพี่น้อง สี่สองหกห้าเนาะค่ะ หกสี่นำ สี่หก หกสี่ อ่า โอเคเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาคือเกินไปหลายแท้ นี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมว่านี่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเนาะนำไปใช้ก็ขอให้ระมัดระวังกันแหน่จักหน่อย เล่นแต่พองามอย่าสิไปเล่นหนักเล่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ ห่าน้อยออกแปลกๆเด้อพี่น้องเด้อให้ อ่า น้อยเดียวก็พอพอได้ลุ้นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่สนับสนุนให้ผู้ใดนำไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะค่ะเนาะสนับสนุนแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยของเฮาเนาะค่ะเนาะก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยอย่างสูงเนาะค่ะก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆทุกคนจ้า สวัสดีจ้า